โดยเฉพาะเรื่องของครม.นะครับได้อนุมัติหลักการร่างคุ้มครองผู้ถูกกระทำความรุนแรงในครอบครัวนะครับโดยครม.นะครับได้มีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับโดยปรับนิยามความรุนแรงในครอบครัวที่ได้รับความคุ้มครองนะครับหน้าตามพรบนี้นะครับให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนอกจากไม่ถึงการทำร้ายร่างกายจิตใจสุขภาพและยังรวมไปถึงการล่วงละเมิดการคุกคามทางเพศและการกระทำที่มุ่งประสงค์ให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายจิตใจสุขภาพหรือว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะครับสำหรับการลงโทษก็เพิ่มอัตราโทษนะครับในความผิดความรุนแรงในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายการดูหมิ่นการบังคับหรือการทำหรือไม่กระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือศีลธรรมต่อบุคคลในครอบครัวต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน6
อืม
เดือนหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับแล้วมีการกระทำผิดซ้ำในระยะเวลา3 ปีนับตั้งแต่ที่มีการกระทำความผิดในครั้งแรกนะครับครั้งก่อนนะครับหรือกระทำต่อเด็กอายุต่ำกว่า18
ค่ะ
ปีบริบูรณ์ผู้ถูกกระทำนะครับจะต้องรับโทษหนักกว่ากฎหมายบัญญัติไว้
อืม
ไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มไปแล้วนะครับนี่เป็นมติครม.ไม่ที่ออกมาเรื่องของการปกป้องครอบครัวนะครับ
อืม ค่ะ อืม